สองทีมพร้อม เริ่ม 0-0 ชิดชลคาเฟ่ได้แต้ม 0-1
วางมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห
นี่ บจฟิชชิ่งได้แต้ม
ไม่ผ่านบล็อกเจ้าปาล์มครับ ไม่รู้ว่า FC ของเจ้าปาล์มนี่มาถึงหรือยังวันนี้
1 เท่า
มาดูเจ้าต้นครับดีกรีทีมชาติไทยจะดวดทางเรียบเปี้ยงมา
นี่
โอ้โหขวาสุดครับ
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
นี่แหละครับ พุทธิพงษ์พัดดี จากสโมสรกองทัพบกนะครับผู้เล่นทีมชาติไทยชุดเหรียญทองซีเกม สดๆร้อนๆครั้งที่แล้วนะครับ
1-2
ฉายางานด้วยของเขาจรวดทางเรียบ เวียงมา
นี่
โอ้โห
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
ขวาสุดครับ
2 เท่า
เวียงมา
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
นี่ละมันเตะเกม15 แต้มมันจะฆ่ากันด้วยลูกเสิร์ฟนี่แหละ มาเลเซียมันก็กลัวเราอย่างนี้แหละครับเราเสิร์ฟดี ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเสิร์ฟได้ครั้งเดียว เมื่อก่อนได้เสิร์ฟ3 ครั้งไอ้ยาวปืนใหญ่ล่อไปทั้ง3เลย
2-3
มาดูจักรพลครับดาวรุ่งอีกหนึ่งคนครับเสิร์ฟซ้าย หยอดมานี่แหละครับโอ้โห
เนี่ย บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
จักรพลวงศาบุตรครับ ไม่ธรรมดา
3 เท่า
เจ้าต้นก็เวียงอีกทีโอ้ยใครมันจะมารับ
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
โอ้ยเนาะ นี่แหละครับจรวดทางเรียบช่องซ้ายด้วยในจังหวะนี้ โอ้ยภาพไปเสียบอยู่หนองทินเนี่ยเนาะ
3-4
เจ้าจักรว่าไงครับโอ้ย
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
เจ้าจักรนี่ก็ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งครับจากกระพลวงศักดิ์บุตรนี่ก็ โอ้ย
4 เท่า
เหวี่ยงมาอีกทีเปิดได้แล้วลูกนี้เจ้าปามว่าไงโอ้โห
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
ปามท่าขอนยาง ตัวเตะดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่กำลังจะ ขึ้นเป็นเบอร์ต้นๆของวงการตะกร้อไทย รูปหล่อหน้าตาดีเสียทีที่ยังไม่มีผู้สาวเลย
5-4
5-4มาดูครับจักรพล
ชิดชลค่าเฟ่ได้แต้ม5 เท่า
โอ้ยจรวดทางเรียบว่ายังไงแล้วตัดกันมาเจ้าโอ้ยขวา
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
โอ้จังหวะครับ โอ้แล้วมันเสิร์ฟแรงครับมันเอาไม่อยู่ก็ต้องอย่างนี้แหละ ฉุกแล้วหกอะ ยังไงวันนี้ใครคอแห้งก็อย่าลืมร้านน้องสาวผมนะครับชวนชา แซ่บแซ่บหวานหวานหอมหอม เจ้าของร้านกับผู้งามผู้งามร้านชวนชา ผมไม่ได้ซิมแล้วเมื่อวานหอมแซ่บหลาย
6-5
ขันผู้ใดมากินปลาไข่กับปลาไข่เสียบกับชิชโมะเด้อพร้อมน้ำดื่มอมฤตยู อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะเด้อพี่น้องเด้อ
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม5-7
คู่นี้รอบแรกคู่สุดท้าย ก่อนที่จะไปชิงชัยกันในรอบ8ครับ
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
เป็นชิดชนครับยังเป็นเจ้าต้นครับที่ยัง กระชากลูกเสิร์ฟของตัวเองได้อยู่
7-6 ชนคาเฟ่ได้แต้ม 7 เท่า
สลวดทางเรียบเอาแล้วยังไงครับลูกนี้
เสียลูกสี่ครั้ง คาเฟ่ได้แต้ม
โอ้โห ดูคุณหมอครับคุณหมอดูหน่อยครับตะกร้อโดนหน้าฮะ โดนหน้าน้อง ที่ประคบเรามีเปล่าสเปรย์เอาไปฉีดไม่ได้นะเจ็บหน้า เอาที่ประคบเราเขาคืนหรือยัง นั่นฝั่งนู้นแบ็คทางนั้นตะกร้อโดนหน้าเขา โน่นตัวใหญ่ๆ
ได้ที่กล้องสองเรายังแรกนะวันนี้
สเปรย์แป๊ะนะเอากลับบ้านเหรอครับได้ข่าวโอ้ยตายเอ้ยให้มันแล้วงานแล้วก็พอได้เนาะ
พร้อม
โอ้ยไอ้เจ้ากันได้
7-8
โอ้โห
จอฟิชชิ่งได้แต้ม
เจ้าจักรพลนี่ก็ไม่ธรรมดา มาคนละทีกันหมดเลยตะกร้อนี่มันเอาแต่แบ็คมาล่อกันเลย
8 เท่า
เจ้าต้นก็สดๆร้อนๆคว้าแชมป์ที่พนา มาดูว่าครั้งนี้จะหนองคายกับพนานี่ไม่เหมือนกัน
ออก ชิดชลคาเฟ่ได้แต้ม
ชุดนี้นี่แชมป์ที่อำนาจเจริญอำเภอพนานี่ทั้งชุดเลยคว้าเงินรางวัล 20,000 บาทไปละ งานนี้ก็ 20,000 บาทเหมือนกันก็มาดูซิว่าจะเป็นยังไงใครจะได้แชมป์ เดินสายกันทั่วประเทศช่วงนี้หน้าร้อน
8-9
ใจกล้า ซ้าย
ดี
โอ้โห
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
นี่แหละครับมันแลกกันคนละทีแต่ก็เขาเสิร์ฟดีเนี่ยเอายังไงเอาไม่อยู่
ว่าพอแล้วเรื่องมาด้วย
9 เท่า
เท่ากัน รับเนียนยกมาหน้าตาข่ายเจ้าปามแล้วก็เก็บบล็อกได้อยู่เก็บบล็อกได้ไหลเข้ามา แล้วก็อีกครั้งครับแต่
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
โอ้โหเจ้าปาล์มนี่เตะครึ่งใบครับ เจ้าปาล์มขึ้นไปเตะครึ่งใบจังหวะนี้ทัดบล็อกออกไป ทัดบล็อกเจ้าแทน
10-9
หยอดยังไงโอ้
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
ปลายเซตที่7มาครับ กลับมาดูลูกเสิร์ฟของเจ้าต้นครับจะช่วยยิงได้หรือไม่ในสถานการณ์ยากลำบากตรงนี้ได้เป็น2คะแนนในเซตของ
9-11
คาเฟ่
เวียงมาอีกทีเอาแล้วครับไม่ได้กินเจ้าต้นมายังไงเจ้าปาล์มขึ้นมา โอ้โห
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
เจ้าปาล์มนี่เตะสุดจริงๆนะจัดจ้านเหลือเกินจังหวะนี้ชั่วโมงนี้ ไอเด็กคนนี้มันมีของ
เลิกแล้วครับเลิกแล้วครับแต่ว่า
เตะอย่างนี้ต้องเจอกับก๊อฟน้อยสวนมะพร้าว
แก้ครับคุณสวัสดี ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเพิ่มแสงให้นะครับขอบคุณครับบ้านมีคน
12-9
แม่เฒ่าคอยมาปะเนาะมือนี้แม่เฒ่าคอย
กองทัพจะเป็นยังไงนะครับก็เลยไม่สมัครมาหน้าเจอกันครับพี่เจก็
มายังไงจังหวะเด็จะแทงขึ้นมา
ชิดชลคาเฟ่ได้แต้ม
คนละทีเหมือนกันนะครับ โอ้โห
แล้วขอให้จบเซตก่อนนะเดี๋ยว
10-12
อุ้ย ลัดขามาเจ้าแทน
เอายังไงครับโอ้
จอฟิชชิ่งได้แต้ม
ยเสียของง่ายๆครับจังหวะนี้
อะไรเนี่ยกลายเป็นแต้มของบจ.ฟิชชิ่งครับเหลืออีก1คะแนน
เอาลำก่อนจะขึ้นแล้วล่ะอาจารย์เบิ้ล มันขึ้นทอดแม่เทาอีกว่าเมื่อนี้เจ้า
กำลังเลือกอยู่สิฮอดแม่เฒ่าสิขึ้นฮอดแม่เฒ่าผู้ใด
13-10
คุยกันเนี่ยไอ้เอ้ยเบิ่งส่งกันกองเชียร์เพิ่นขึ้นนิ่งเดี๋ยวเพิ่นเก่งบอก
<laughs>
เพิ่นรุ่นน้ำตะกร้อ
แต่ก็มันมั่นเพิ่นก็เลยเด้งไปนำ
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
วัดลูกเสิร์ฟแล้วก็จะต้น
ก็บอกว่าตะกร้อคนละทีมีดีคนละอย่างพอมันสูสีแล้วมันก็เชียร์มันก็กดดัน
ครับ
11-13
7-3เจ้าแทนโยนมาเจ้าต้น วักลูกนี้วัดหน้าขวาไม่ข้ามครับ
จอฟิชชิ่งได้แต้ม
นะครับในเซตที่หนึ่งครับบจ.ฟิชชิ่ง
อีกแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกม
14-11
ครับ โอ้รับเย็น
โอ้โหวางขนมมากเลยโอ้โห คนพื้นฐานดีนี่เนาะ
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
วางนิ่งวางซ้ายเฉยๆโอ้เหมือนกันดูดตะกร้อ
พร้อม 12-14
2-14ครับ มีความหมายครับเข้าที่หนึ่งเข้าที่สองของซ้ายเสิร์ฟเข้านอกมา ถึงบล็อกนะครับแทนไทย แล้วก็เตะบล็อกออกไปครับเป็นแต้มของบอจ
ออก บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม 15-12 เกม
ปาล์มต้อง
เส้นหลังเปลี่ยนแดนครับ
เอมมี่เอาชนะไปก่อน
สองทีมพร้อม
เริ่ม 0-0
เอาละครับเซต2 0-0โอ้ยโดดตรงนี้ออกไป
ออก ชิดชลค่าเฟ่ได้แต้ม
เขาร่วมหมดแล้วในงานเราสภาพเนาะ
1-0
หนึ่งเท่ากันไหมลูกนี้ โอ้โหบอกลงไปหมวย
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
หน่อย
1 เท่า
เท่ากัน เซิร์ฟ
ชิดชลค่าเฟ่ได้แต้ม
สองลูกแรก
2-1
ครับ ต้องพักที่เสิร์ฟมาหน้าขวาเปิดดีเหลือเกินครับต้องปามแล้วก็ตามมาทำคะแนน
จอฟิชชิ่งได้แต้ม2 เท่า
สองเท่ากันสงสัยพลาด ภาพก้อยครับเนียนไหลเข้ามาแทนเบี่ยงเตะที่บล็อกทันไม่ทันแล้วครับ
ชิดชลค่าเฟ่ได้แต้ม3-2
3-2ครับ ครับดีเสิร์ฟ รับเนียนเลยครับเอมี่ สอดทันไหมแล้วก็นี่นะครับ
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
ไกลครับที่เตะของเขาครับจิรกันไม่ธรรมดา แค่ลงจบแค่แต้มนะครับ
ครับพอดี
เอาที่ครับ
ทางโฆษกภาคสนามหยุดบรรยายนะฮะ ก็ขออนุญาตบรรยายต่อนะครับ
3 เท่า
แต้มตอนนี้อยู่ที่3 เท่าฮะ ทางด้านทีมฟิชชิ่งนะจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
ชิดชลคาเฟ่ได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟบอกหลัง เป็นแต้มของชิดชลคาเฟ่ ในใจและขนม
4-3
แต้มตอนนี้อยู่ที่4-3ฮะ เอาแล้วครับเสิร์ฟมาช่องขวายังเปิดได้ครับเจ้าปาล์มท่าขอนยางลูกนี้โอ้โหล้นครับ
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
แต่ว่าล้นแล้วเอาทางฝั่งชิดชลคาเฟ่ฮะ บล็อกไม่โดนบล็อกแล้วไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของ ทีม บจ.ฟิชชิ่งนะครับ
4 เท่า
แต้มตอนนี้ขยับมาที่4 เท่าแล้วฮะ ลูกนี้โอ้โหเปิดนิ่งชงนิ่งแบบนี้ ยังเกี่ยวได้อยู่ครับ โอ้โหแต่ว่า
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ชงไม่ทันแล้วฮะเป็นแต้มของชิดชลคาเฟ่
5-4
แต้มอยู่ที่5-4ครับมาที่หน้าขวาเจ้าปาล์มยังเปิดได้อยู่ชงแบบนี้เรียบร้อยสิครับโอ้โหเจ้าปาล์มชั่วโมงนี้
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
เตะแบบนี้ใครก็เอาไม่อยู่แล้วนะฮะปาล์มท่าขอนยางนะครับ
5 เท่า
5 เท่ากันครับ
แต่มาอยู่ที่5 เท่า เอาละครับ ลูกนี้เข้าช่องซ้ายโอ้โหจับชง ตีหัวแก้ไขเอาชงอีกครั้งหนึ่งครับเจ้าปาเตะลูกนี้ไม่เหลือฮะ
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
โอ้โหฝีมือดีทั้งคู่นะฮะทั้งสองทีมเลยนะครับ ชื่อชั้นเกรดดีกีนี่ไม่หนีกันเลยนะ
5-6
5-6ครับ
แต้มอยู่ที่5-6เข้าสายลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่ครับแล้วชงแบบนี้โอ้โหดูจะปาล์มเล่นท่า
จอฟิชชิ่งได้แต้ม
โอ้โห
ยอดสวยเหลือเกินโอ้จังหวะนี้ลอยตัวช้าๆแล้วก็ใช้ฝ่าเท้าแตะลงไป โอ้ เก่งเหลือเกิน
7-5
แต้มตอนนี้อยู่ที่7-5แล้วครับเสิร์ฟเข้าช่องขวาโอ้โหดูรับแบบง่ายๆสบายๆแล้วก็เตะทัดบล็อกออกไปครับชิดชลคาเฟ่
คาเฟ่ได้แต้ม
โอ้โหในตำแหน่งแบ็คฮะ เปิดแบบสบายๆนิ่งๆเลยนะครับ เรียกว่าเปิดแบบขั้นเทพเลยนะฮะเนี่ยแหละครับโอ้โหชื่อชั้นเกรดดีกี
303ครับรอบนี้ นะต้องบอกว่าที่สูสีครับไม่ยอมกันอย่างแน่นอน
6-7
เพราะว่าไม่มีใครแบกตั้งแต่รอบแรกเลยครับมาดูลูกแรกตรงนี้ของคุณวง ยังไง
เอาละครับเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไล่ชงไปต้องแก้ไขครับข้ามไปแล้วฮะ ชิดชลคาเฟ่ชงลูกนี้ เตะทัดบล็อกเจ้าปาล์มออกไปให้เป็นแต้มของชิดชลคาเฟ่
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
โอ้โหไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวกลับมา7 เท่าแล้วคู่นี้
เอาละฮะ
โอ้ไม่ยอมกันจริงๆนี่ขนาดแย่งชิงกันที่1ที่2ในสายนะครับ
ครับพี่ราฝีมือทั้งคู่ฮะฝีมือทั้งคู่แต้มไม่หนีกันเลยครับ เอาละฮะโฆษกภาคสนามมาก็ขออนุญาตให้ฟังเสียงทางโฆษกภาคสนามนะครับ
7 เท่า
เท่ากัน ยกไกลๆโดนเกี่ยวแล้วครับเอ็ม แล้วนี่แหละครับเจ้า
จอฟิชชิ่งได้แต้ม
ตัวชงนี่ชื่อเอ็มเหมือนกันนะ ฝั่งนี้ชื่อเอ็มน้อยฝั่งนั้นชื่อเอ็มใหญ่ ทั้งสองคนเคยจับคู่กันแล้วก็ เล่นก็งานเพื่อพระราชทานนะครับ บอกว่าจับ
7-8ออก
ครับกรรมการ
จอฟิชชิ่งได้แต้ม 9-7
เอามาครับมาดูพิชิตพงษ์ใจกล้าจังหวะนี้ว่ายังไงเจ้าน้องครับโอ้
จอฟิชชิ่งได้แต้ม
สมราคาครับ สานุศิษย์เก่าจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ลูกศิษย์อาจารย์แดง
ใช่ฮะตำแหน่งหน้าซ้ายนะครับโอ้โหนั่นฮะพี่ล่า
7-10
รุ่นที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่ผมรุ่น6เหวี่ยงมาแล้วยังไงเจ้าปาโมโห
เกี่ยวนิ่งเลยนะครับ
ชิดชลคาเฟ่ได้แต้ม
ลูกนี้ก็อย่างว่าครับจังหวะมันติดพันมันต่อเนื่องถ้ายกต่ำมามันก็ต้องรีบเตะพอรีบเตะแล้วจังหวะมันก็เสีย ลุ้นยาวๆหรือเปล่าจะมีไทเบรกหรือไม่ครับจะลุ้นยาวๆไหม หรือยังไง
สเปนครับ จำไม่ได้ว่าเมืองอะไรไม่มาดริดก็บาร์เซโลนานี่นะ
10-8
10-8ครับชิดชนจะล็อกอยู่หรือไม่ วิ่งมาเอาแล้วครับเปิดมาจังหวะนี้แล้วโอ้โหถ้าเถินมาอย่างนี้ก็ท่วมครับโอ้เตะตัดหลังบล็อก
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
เอาละครับไล่บี้ไล่จี้ไล่อัดเข้ามาแล้วตอนนี้ชิดชลคาเฟ่ของดีเมืองอุดร นะครับที่พักสวยๆต้องที่ชิดชลคาเฟ่
9-10
เหวี่ยงมาแล้วยังไงครับเจ้าปาล์มขึ้นมาลูกเดียว
ครับสวัสดีครับจันเบิร์มสวัสดีครับ
จอวิชชิ่งได้แต้ม11-9
มาดูจังหวะนี้เหวี่ยงขึ้นมาอีกทีแล้วก็ปัดกลับคืนมายังไงโอ้ลูกนี้แล้วใจยังครับปั๊บตาโป
จอวิชชิ่งได้แต้ม
เขาเรียกว่าขุกขิกกันหน้าตาข่าย ปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาสักหน่อยเลย กดดันนั่นนักกีฬาว่ากองเชียร์พี่น้องเขา
ก็เมื่อวานไปสกลนะครับแล้วก็
ผมกับรุ่นน้ำขึ้นกัน
วันนี้นั่งรถเมล์
ก็เลยได้ไปเงียวก่อน
จากสกลมาอุดรจากอุดรเข้ามาหนองคาย 3
นี่มีเสื้อมาแจกไหมเนี่ย
9-12
ต่อนะฮะนั่งรถ
มีเสื้อสวยๆมาแจกด้วยวันนี้เชียร์ดังๆหน่อย
วัดมารับเปลี่ยน
แล้วยังไงลูกนี้จะปาดได้ของยังโอ้
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ไปหยอดซ้าย <laughs> เล่นท่ายาก สงสัยจะมีพี่หนึ่งธินกรเป็นไอดอล หยอดซ้าย หยอดลูกสำคัญด้วย
12-10
12-10ครับ
ออกชิดชลคาเฟ่ได้แต้ม
สวัสดี
พักดีได้พักด้วยได้ชาร์จพลังได้
พร้อม 11-12
วัดสาย
ออกบจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
ก็ได้ที่พักได้แล้วครับได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่เป็นห่วงกันนะครับขอบคุณมากครับ
แต้มนี้
13-11
14-11 เป็น2-13ครับใจกล้า
ออก จิตคาเฟ่ได้แต้ม 12-13
2-13ครับ โอ้
ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ต้องเสียจังหวะครับลูกมันทัด ไอ้จะต้นไปลอง2-3 ครั้ง
13 เท่า
3 เท่ากัน ใจกล้า เอาคืนได้ไหมยอดตักหลังเท้าเนียนๆโอ้โหตักไปไหนแต่ยังยกเข้าสุดท้าย
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม
โอ้โหเตะจังหวะนี้ โอ้โหน่าเสียดายครับท่านผู้ชมเตะจังหวะนี้ น่าจะมีแต้มแต่ก็พลาดท่าฮะ
อีกแต้มเดียวเกม 13-14
ยอด
บจ.ฟิชชิ่งได้แต้ม 15-13 เกมเส้นหลังครับเชิญ ผู้สาวผู้เล่นสำรองเขาเดียวครับเซตที่2บจ.ฟิชชิ่งชนะ 15-12 สรุปบจ.ฟิชชิ่งชนะ2-0 เซตสะบัดมือครับ